จ้า
อ่ะ สวัสดีครับสบายดีครับช่องวิโรจน์พาเพลินให้เพิ่นนะครับ
เราก็ต้องเสริมข้างในคือเก่านะ
มื้อนี้ช่างวิโรจน์มาให้คำปรึกษาบ่าวนิพนธ์อีกนะครับ
สมมติว่า
ที่ปรึกษาครับที่ปรึกษาสร้างไง
<laughs> ต้องขอตัวนะครับขอตัวที่ปรึกษามาให้ปรึกษานะครับยามใดไปต่อบ่ได้เนาะ
เพราะว่า เขามีช่างอีหลีปรึกษาอยู่
ครับ
มันว่า43
อันนี้ซี่นรดสามผมตัดไปแล้วนี่ตัวสาม
เออ 43มันเลยมาจังซี่เนาะ
นี่ครับสามนี่
เออ เอาตั้งใส่เบิ่ง ตั้งใส่เบิ่ง
อ่ะเอาตัวนี้เนาะ
เออ
เอาพอดีเลย
สมมติว่ามันโผล่มาจังซี่เนาะ
ที่นี่ เอาเสมอหนานี่มันเหลือแค่เส้นเดียว
เออ เฮาก็สิได้หาตัวเสริมมาจังซี่
โอ
คันมันหล่น้มา เฮาก็สิได้เสริมข้างในจังซี่ คันเฮาเอาตัวสาม
ก็แสดงว่า
แต่ว่าแม่นแต่ว่าคัน
ตั้งเอาจังซี่เหรอใช่ป่ะครับ
เอาคือเฮาว่าหั่น จะบ่ได้เสริมเลย
เอาเลขสองอ่ะ
เออ จะบ่ได้เสริมเลย
ตัวนี้มันจะแข็งอยู่ว่ะตัวหน้าต่างเนี่ย
แข็ง
เลขซองก็ได้บ่ครับ
แม่น
ผม
ทางในก็เป็นผนังแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาเฮ็ดผนังอยู่แล้ว
อืม
เฮ็ดผนังอยู่แล้วเฮาก็จะได้อันนั้นอยู่แล้ว
อืม
ถ้า
เอาเลขสอง
ถ้าเอาตัวนี้นะ มันจะเปลืองตัวในอีกบัดนี้
ครับ
จะได้หาทางในมาเสริมอีก
เปลี่ยนสามอีก
คันบ่เสริมเราจะวางพื้นบ่ได้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เราจะยิงอันพื้นรอดนี่บ่ได้แม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
มันก็จะอ่อน
แสดงว่าเอาหน้าสองเอาหน้านี่
แม
มันก็จะยังสองเส้น
่น แม่น
ที่นี่ก็ต้องหาแนวว่างหน้าต่างก่อนเนาะครับว่าสันหรือหาแนวนี้ก่อน หาแนวนี้ก่อนบ่
หาแนวดิ่งก่อนทีแรก หาแนวดิ่งก่อนจังมาหานาบ
หาดินก่อน
เออจังมาหานาบ
เพราะว่าผมเห็นเขาหาเขา ที่เขาเฮ็ดก็คือว่าเขาหาแนวนี้แล้วเขาค่อยมาซอย
ถ้า ถ้าแนวนี้นะมันแอน
อืม
ถ้าหาแนวนอนก่อนมันแอน
อืม อืม
มันจะแอนตกท้องช้าง
หาแนวหน้า
เออหาแนวดิ่งก่อนแล้วจังมานาบ
หาแนวดินก่อนค่อยมานี่
แม่น
เลขสอง เลขสองก็เอากล้องแล้วยิงได้หรือหันมาสั่น
ได้
ไม่ต้องไปเอาซี่แล้วสั่น
แม่น
ซอยเส้น
เออ
ตอนนี้ขึ้นดังขึ้นดังเอเฮา มันอ่อนตอนเขาต้องวางเส้นก่อนสั่นดอกเพราะว่ามันขึ้นไป ใส่สยั่วบ่ได้แน่นอนเฮาสั่นดอก
แม่น ตอนนี้ ตอนก่อนเฮาสิใส่อันยกอันตัวนี้เนาะยกไอ้เสนี่เนาะ
ครับ
เฮาตัดมาค้ำนี่ก่อน
นี่แหละครับ
เอ
ตัดตัวนี้ว่าจะมาคำ
อ ค้ำแพ็กไว้ก่อน
ครับ
เพื่อบ่ให้มันแอนเพราะว่าน้ำหนักเหล็กน้ำหนักหยังใส่ แล้วขึ้นแล้วเฮาก็วางเส้นเลย
อ่ะ
เอาว่างกลางรถเพราะว่าหมองนี้เป็นหน้าต่างอยู่แล้วมันจะได้เอาออก เพราะหน้าต่างมัน1.80 เมตรอยู่กลาง
อืม
1.80 เมตรมันสามบานมันต้องว่างเส้นทั้งพี่
หน้าต่างอลูมิเนียมมันเนาะ
อันนี้นะฮะรถซื้อมาเลย
โอ้
แต่ว่าความหนามันคือหนาแต่มันบ่มีหกมันบ่มีหกเส้นมันมีแต่เก้าเส้นนะ
โอ้ อืม อืม อืม
ได้คือกันบ่ครับ
มาตรฐานใดคือกัน
ครับ
เมตร 9 เส้น
พอเรา พอเราบุผนังข้างในเราก็
เพราะ
บุเสมอ
ว่าก็สิว่าจงไว้2 เส้นสิโซ่เสา
อืม
คันบ่โซ่เสามันบ่มีขาวตัดกับสีบ้าน
อืม
มันทรงสิบ่งามอะนะ
แม่นแม่นแม่น
ทีนี้ก็เลยว่าสิวางลบออกมา2 เส้น
อืม
ลบออกมา2 เส้นหน้าต่างเขาต้องวาง
หน้าต่าง
เสมอเสาเลยเนาะหน้าต่างเนาะ
มันจะหล่นออกไปจักหน่อยเพื่อยิงซิลิโคน
อ๋อ
ถ้าเสมอเสา ไอ้ซิลิโคนมันจะ
นึกว่าเชื้อรากับหน้าต่างใส่กันมันสิพอดี
บ่
นะบ่แม่น
ให้มันหล่นออกมาจักหน่อย
ต้องโผล่อีก อ๋อแสดงมันมีขอบนี่คือขอบยิ่งซิลิโคน
เพื่อ แม่น ขอบเพื่อจะมีเนื้อยิงซิลิโคนจะได้ปิดขอบตัวนั้น
ครับ
โอ้ ถือว่ากระจ่างขึ้นบ่ครับ
แม่น
คือเคล็ดลับนิดๆหน่อย
<chuckles>
อย่าลืมว่าบ้านหลังแรก
ๆ
ที่
ครับ
ถ้
เขาลงมือทำเอง
แม่นๆๆครับ
าเราเสมอเลยเนื้อซิลิโคนเราจะบ่มีหม้องเส้นหม้อง
เหตุผลหนึ่งที่ บ่ได้ให้ช่างมาเฮ็ดเลยนี่คืออยากฝึกทักษะตัวเอง
ครับ
อืม
นี่คือเหตุผลสำคัญครับ
เออ
ครับ
อยากฝึกทักษะเจ้าของ
ครับ
อันใดเฮาบ่เป็น แล้วเฮาบ่คิดว่าจะลงมือเฮ็ดลองเบิ่งนี่เฮาก็สิมีวันเป็น
อืม
ครับ
คักๆๆฮะ
กว่าเพิ่นสิมาเป็นช่างวิโรจน์มื้อนี้เพิ่นก็ผ่าน
แม่น
แม่นครับ
มาหลายงานคือกันประสบการณ์ มิฉะนั้นผมก็ต้องมีที่ปรึกษาอยู่แล้วแล้วก็เฮาก็ต้องฝึกทักษะ
เนาะครับเนาะ
แม่น
ฝึก skill เจ้าของ
ครับ
ให้มันเป็น
เออหลังแรกหลังแรกอะแม่งมีหลังสองอีกด้วยนะ
ครับ
ครับ
อันใดบ่เข้าใจเราก็ถามนั่นล่ะครับ
ครับ หลังสองนี่ก็เฮ็ดบ่ได้พื้น
แม่น บ่
ก็ให้เพิ่นเฮ็ดเดี๋ยวโค้งจัง
อืม เออแม่นแม่นแม่น
บ่ยากโค้งนี่ครับ
โอ้ยน้องทีแอลทำอะไร
ฮะ สวัสดีค่ะโอ้ยกินหยังมานี่ปากอะ
อ่าพี่แอลสวัสดีค่ะ
อ๋อ
ช่องคุณปู่ยังสวัสดีค่
หน้าแตก
อ๋
ะ
อ
หน้าแตกบ่ล่ะโอ้หน้าห้าวลูกคือบ่ไปทาครีมนะ
ช็อกโกแลต ทาแล้ว
หน้าห้าวบ่ล่ะ
ทาแล้ว
นี่แหละครับพี่น้องครับที่ปรึกษา
อืม
นะครับในการทำงานของบ่าวนิพนธ์คำตากล้านะครับ
ที่ปรึกษาช่างครับ
วิ
ที่ปรึกษาช่างสมัครเล่น
ครับแม่นครับเราก็บ่ได้เฮ็ดกันเบลิดเปิดเผยสองคนครับสิ่งใดที่บ่
ช่างมืออาชีพ
เออ
เข้าใจเราก็ศึกษาหาความรู้จากผู้ที่เพิ่นรู้นะครับ
มื้อนี้ขึ้นดังแล้วก็เบาเอไปต่อบ่ได้นรด
ครับ
โอ้
บ่มาเป็นให้บ่มาให้ปรึกษานะบ่มื้อนี้มาอีหลีตัวมื้อนี้
<chuckles> ไม่เลย
โอ้ว่าจะถามหา
คิดฮอดพอดีเนาะ
ขึ้นฮอดพอดีเลยมื้อนี้
<chuckles>
พอดีมื้อนี้เลิกงานตะเวนแล้วโอ้ยเมื่อก็บ่มีแนวเฮ็ด
ครับ
แวะมาเบิ่งก่อนนะซั่นดอก
มาตรวจงานเรื่อยๆล่ะพ่อ
มื้อเช้านี่เบิ่งอยู่เอ้าเพิ่นยกมื้อใดอีกน้อซั่นดอกเบิ่งในคลิป
ก็สิว่ามันบ่ไปไสมาไสนี่
อืม
บ่ยังบ่ได้เฮ็ดกันเลยยังบ่ได้เฮ็ดเพราะว่า
อืม
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ไป
เห็นไปเที่ยว
ไปไทยงาน
ถ่ายงานให้เพิ่น
พุ่น บ่
อยู่
ไปเที่ยวพุ่นนั่นไปซื้อของครับ
โอ
ไป้ซื้อของไปเอาของ
เออ
แล้วเมื่อวานนี่ก็ไปถ่ายงานให้อบต.ตำบลม่วง
โอ
ว่า ก็เลยบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ก็เลย
้ อีเวนต์ขนาดเนาะช่วงนี้เนาะ
<laughs> ครับ
งานสาธารณะครับ
งานสาธารณะครับงานบ่ได้
โอ้บ่
ครับ
งานจ้างดอกเป็นงาน
โอ้
สนับสนุนชุมชนช่วยกันครับ
โอ้ดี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 หั่นเด้
เฮ็ดสนับสนุนชุมชน
ให้ผู้คนในชุมชนมีอาชีพส่งเสริมอาชีพคนในชุมชนครับ
บ่ธรรมดาเด้เนาะ อื มคักคักคัก
ก็เลยมีเวลามื้อนี้ก็เลย พากัน
อืมแล้วกันใส่ดังเนาะ
ตัดเหล็กเฮ็ด พอเฮ็ดปุ๊บห่วยเบาเอ
ดังเท่าใดนี่เพิ่นเมตรหนึ่งแม่นบ่
ครับเม็ดนึงครับ
ดัง1 เมตร
พอดีพอดีงามพอดีงาม
ครับ
สีงามเลย
เมตรหนึ่งตาม รูป ตามที่เขาเจ้าให้ความสูง
อืม
ของเสาของดังมาเนี่ยครับ
อืมงามงามงาม
มันสิยากแต่หลังแรกนั่นละ
ครับ
หลังที่สองในอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
โอ้มัน
เพราะเราก็บ่ทันได้ลงมือเป็นตุเป็นตาเนาะอ้ายเนาะมันก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆครับ
ขึ้นดัง
เป็นงานสาธารณะครับ
ขึ้นดังแล้ว
ไปช่วยเพิ่น
ใส่ค้อนตัวบน ตั้งตัวบนแล้ววางจันทันแล้วก็บ่มีหยังเลยนี่พน
ครับ
ก็บ่มีหยังเลยบัด
ผมบ่อยากให้มีเสากลางเสียจังไหนครับ
บ่มีเสากลางได้คือกัน ทักตัวนี้ไป แลน
ทักคอ แลนคอไตอีก
ทักคอ แมนแลนคอใต้แล้วก็ซอย
แสดงว่าต้องติดฝ้า
แข็ง ถ้า ตัวนี้ทักตัวนี้จะประหยัดก็ทักจันทัน ส่วนมากหอประชุมใหญ่ๆเขาจะถักจันทันมันบ่
เพื่อให้โล่ง
เพื่อให้โล่งบ่มีเสากลางถักจันทันให้จันทันแข็ง จันทันแข็ง แต่ของเฮาน่ะถักตัวยาวตัวนี้ไป จันทันเราก็วางเลย
ทักตัวยาวไป
อ่า
ทักตัวนี้
แม่น
เราต้องทักเทิงอีกอยู่บ่ทักขึ้นไปหา
ซอย แม่นซอยขึ้นไปหาตัวบน ระยะห่างประมาณเมตรนี่ละ90หรือเมตรนี่ก็โอเคเพราะว่าเหล็กตัวมันใหญ่ <coughs> ตัวมันใหญ่
ทักตัวนี้ แสดงว่าต้องติดฝาเรียบฝานี่ตัวนี้เสมอ2.70 เมตรตัวนี้
แม่น
ในความคิดผมตอนแรกผมจะคิด
ความคิดเฮ็ดฟ้าจังซี่บ่
แม่น แม่นแม่นครับกำลังสิว่า
เอ้า เอ้าอันนี้เข้าใจจั่งซั้นบ่
จริงๆครับไอเนี่ยมัน บ่ได้คิดหลาย
โอ้ครับ
เออ
อันตัวฝ้าเรียบเนี่ยเ
ครับ
เออ
พราะข้างบนเขาทักตรงไหนก็ได้ไม่มีผู้ใดเห็น
ครับ
แม่น
ยืดให้มันแข็งไง ที่นี่มันฝ้าปิดปุ๊บเสมอ
ครับ
แต่ที่นี่มาคิดว่าเอาถ้าฝ้าแบบนี้ในวันนี้
เออ
อันนี้คิดไว้ซื่อ
อันนี้คิดไว้ซื่อ
แต่ว่าจริงๆแล้ว
เออ
มันจะเป็นแบบนี้
เออ
อยากได้แบบนี้
ครับ อ๋อ
ที่เป็นฝ้าแบบนี้
ฝ้า
ครับ
ฝ้าในร้านนั้น
แต่มันก็มีฝ้าหลุมอยู่เนาะพ่อเนาะฝ้าหลุมเฮ็ด
ในร้านชาบู
ฝ้าที่
บักเขาเล็กๆน้อยๆ
เป็นระแนงอะนะ
อืมแม่นแม่น
เป็นระแนงอะนะ คิดไว้นะ
ฝ้าอันเฟอร์นิเจอร์บิวอินเขา
ที่นี่ยังสิมันก็ต้องไปทัก
ครับ
ทางนู้น
แม่น
แท่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อต้องไปใส่ตัวนั้นบ้างทีเอาตัวนั้นที่เหรอ
แม่น แม่น
เพื่อบ่ได้ใส่ข้อไตตัวนี้
แม่นแล้ว
นี่คือวิธีการเนาะ
มีสองอย่าง
โอ้
ถ้าเราปักถ้าเราทักตัวนี้ก็คือเปลืองแค่ตัวนี้นะเปลืองแค่ตัวนี้ตัวเดียว
อันนี้บ่าวเอกก็บ่คิดบ่ออกให้หัวหน้าเพิ่นเรียนรู้ <laughs> ให้หัวหน้านิพนธ์เรียนรู้ เพิ่นเห็นภาพ
ตัวใดงามในประสบการณ์นะมาโนดว่าตัวใด
แม่นๆ
ตัวนั่นล่ะตัวของตัวว่างาม ฝ้างาม แค่เราเปลืองจันทันแหน่นิดหน่อย เปลืองไสยั่ว
เปลื องสยั่ว
แม่น
จันทันภาษาศัพท์ภาคกลาง
จันทัน ภาคกลาง
บ่ครับ
ศัพท์ที่ใส่สร้าง
บ้านเราเอิ้น สะญัว
บ้านเฮาอีสานบ้านเฮาเอิ้นสยั่วเอิ้นแบบบ้านเฮา
ไสยั่ว <laughs>
ใส่สยั่วนี่คือตัว
ไสยั่ว
ตัวนี้บ่
เป็นจังซี่
เออ
ครับ
คือสยั่ว
<laughs>
พอใส่สยั่วที่แล้วไอ้ตัวใต้ท้องสยั่วมันต้องใส่แปะอีกคือทั้งเทิงบ่เพื่อจะใส่ฝ้าเนี่ย
อันนี้ บ่ ไอ้ของซีลายมางานซีลายแล้วบัดนี้เป็นงานฝ้าแล้ว
อ๋อเป็นงานซีไล่
งานเหล็กจบแค่
ครับอ๋อ
แบบข้างบน
แต่ถ้า โอ้
งานฝ้าอาจ
ครับครับ
จะยังบ่ฝึก
งานฝ้า
ครับ
skill หรอกเพราะว่าคงสิเก่งกว่าผู้เชี่ยวชาญ
ให้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นซะเนาะ
เดี๋ยวจะ
น่าจะเป็นนรด
<laughs> เอ้ย
มาเบิ่งนำคือ
มาเฮ็ดให้
นี่ล่ะนี่ล่ะผู้สิเฮ็ดให้นะ
เก่า <laughs> มาเบิ่งนำคือเก่า
ครับ
อ่ะ
<laughs>
เอา
นะครับทีมงานก็ถือว่าได้ ศึกษาเรียนรู้หน่อยนิดเนาะ
โอ้มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณ วิโรจน์ พาเพลินครับ
ครับ
มากำลังขึ้นฮอดพอดีว่าโอ้นรดบ่แว่มา
ครับ คิดอยู่เดะ
ให้ปรึกษานะว่าขึ้นฮอดปุ๊บก็มาปั๊บมื้อนี้ก็โอ้ขอบ
โอ้ย คิดพ้ออัน
ความคิดฮอดไปถึงบ่
โอ้ยคิดพ้อคิดถึงกันได้จั่งได้มาหาเนาะ
ครับคิดอยู่เดะเว้ากับไอ้บ่าวอยู่เดะ
เว้าอยู่มื้อนี้
ไปต่อบ่เป็นนะบ่าวเอกกับบ่าวนิพนธ์ไปต่อบ่ได้ก็เลย
ไปจังได๋แล้วเอหั่นดอก จริงๆก็ขึ้นข้อเลยไอ้ขึ้นตัวเทิงเลยขึ้น
<laughs> แม่น
เสแล้วก็ขึ้นสยั่วได้เลยแต่ว่ามันอ่อนที่นี่นี่ มันต้องใส่เส้นที่นี่จะเอาเส้นเล็กได้ดีก็คิด
อืม <laughs>
พอดีมื้อนี้ได้คำตอบแล้วอีก2มื้อมาตรวจงานอีกครับบัดนี้
ครับ <laughs> หุงอำตามเลยเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> รับรอง คือสิโอเค ใส่เส้นตรงปุ๊บดังเด้งขึ้นสยั่วว่าง
มา <laughs> มาเทื่อหน้าพร้อมมุงเลย
อ่า
สยั่วผมคิดไว้จังซี่
<laughs> อา
ผมจะขึ้นคู่แรก
อา
แท็กไว้
อืม
ดิ่งลงมา ดิ่งดิ่ง
อืม
ดิ่งตัดเพื่อตัดดิ่งตัดทั้งเทิงมัน45อยู่แล้ว
อา อา
ยกคู่นั้นลงมา ทาบตัดมันคือกันไปเลย
บ่ อันเราตัดนี่เราประกอบข้างบนเดะ
ครับประกอบ
เออประกอบข้างบนประกอบข้างบน
เทิงครับประกอบเทิง หมายถึง
แต่ตัดไว้ครับ
หมายถึงตัดไว้
ครับ
เอา
อ๋อ
ขึ้นไปปุ๊บดิ่งออกมาเขาสิได้เขาสิค้อนเท่าไหร่
เออ เออๆอ๋อ
เอาซองตัวนี้เป็นแบบเพื่อมาตัดไว้ทั้งเบิดแล้ว
อ๋อ
มันคงจะมันต้องท่อกันเบิดอยู่แล้วเนาะ
ดีดีดี แม่นแม่นแม่น
นะมันยาวคงจะบ่เลื่อนกัน
เออ
ครับ
มันต้องท่อกันเบิด
ต่อกันอยู่แล้ว
ค่อยเอาขึ้นไป เพราะว่าคำแมนเพิ่นเฮ็ดงานใหม่
อืม
เพิ่นสิใส่เลย
อา
ถิ่มไว้แล้วเพิ่นจังมาใส่
เราไปเรื่อย ไปเรื่อย
เรื่อยเอาซึ่งเฮาเฮ็ดบ่ได้มันยาก
<laughs> แม่นแม่น
<laughs>
ครับ
ที่เอาลูกหมูไปปาดเทิงมันลำบาก
มันลำบาก
ครับ
ครับเพราะว่า
เออมันสะบัดอิหยัง
ครับมันสะบัดมันยาก
ครับ
อันตรายลางเทื่อก็ใบแตก
ทีนี้ก็เลยว่า สิเอา2ตัวเพื่อเป็นแบบ
แล้วก็เรามาตัดรางเลย
ครับแล้วมาตัดถิ่มไว้เลยเฮาสิใส่จักตัว
อืม แม่นแม่นแม่น
แล้วก็ขึ้นไปประกอบซะเดียวเพราะตัวนี้ต้องตัด45อยู่แล้วเขามุม
ครับ ครับผม อ่ะพี่น้องครับจังตามติดเบิ้งนะครับก็ขอขอบคุณช่างวิโรจน์นะครับที่มา
ครับผม
ให้คำแนะนำเนาะให้เบาเนาะ
แม่นครับแม่น
ผมยินดีเสมอ
ครับ ครับเอ้าเจ้าของช่องฝากช่องฝากพี่ฝากน้องขอบคุณพี่น้องแน่
ครับผมอ้าว ขอบคุณเด้อผู้ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์โอ้ยบ่คิดบ่ฝันแหม คลิปอันนั้น 10,000 1.7 หมื่น
โอ้ย เดี๋ยวจังให้พี่น้องให้ไปให้กำลังใจอีกครับ <laughs> พี่น้อง FC บ่าวนิพล บ่าวเอก ทีมงานบ้านนาไปให้กำลังใจช่างวิโรจน์ พาเพลินวิโรจน์
ครับ
พาเพลินครับ เป็นหน้า เพิ่นมีความสามารถด้านช่าง แล้วก็ทางด้านดนตรี
ครับ
แคนเพิ่นเล่นอิเล็กโทน ปันพี่ปันน้องได้ชมอนาคต แต่ว่าก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ ไปเรื่อยๆ แล้วครับ
ครับ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้วิโรจน์ พาเพลินครับพี่น้องครับ
ครับ
ขอบคุณนโรจน์หลายๆ ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ
ครับ